เห็ดปวก ออกบ่ทันกันละ สบายดี สบายดีนะกะ สวัสดี FC ทุกท่านที่กำลังติดตามมาชมแม่น้องกิ๊บเนาะ แม่น้องกิ๊บกะทักทายสบายดี ใส่เสื้อสีดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พายกะต่าเนาะ มื้อนี้แม่น้องกิ๊บกะสิไปหาเห็ดปวกเนาะ เป็นว่าสิได้บ่กะลุ้นไปนำกัน ไปแบบฟ้าวๆคือเก่า ย่านฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ เทศกาลเห็ดปวกแม่น้องกิ๊บบ่ได้อยู่แน่นอน <laughs> แต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิไปหาหน่อไม้ได้มาแกงแน่ คือ FC เพิ่นเว้าอดีซั่นดอก FC เพิ่นว่า เอาแม่น้องกิ๊บแกงหน่อไม้มื้อนี้ ฟังไปอีกประมาณสองสามคลิป แม่น้องกิ๊บต้องแกงหน่อไม้อีก <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แนวมันอยาก บ่คือซี้นปลาขาไก่ซะดอกเนาะ มันแซ่บ แต่ว่าสิไปหาเห็ดปวกแกงใส่หน่อไม้ได้เนาะ หน่อไม้ได้ หน่อไม้บงอิหยังต่างๆนี่แหละ แต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเห็ดผู้ใดว่างๆกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดป่าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เลาะก่อน พ้อหน่อไม้เอาหน่อไม้ พ้อเห็ดเอาเห็ด ว่าแต่แนวมันกินได้ข่อยสิฟาดโลดมื้อนี้ สายาแม่น้องกิ๊บเนาะ เอาทุกอย่างว่าแต่มันกินได้ พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย กระจูม เปลี่ยนมีด มีดอันนั้น ตัวนั้นหัวหน้าเอาไปให้ เหลาๆ แล้วก็แกงใส่หน่อไม้ เลาะหาเห็ดก็บ่ได้หกหรอกพี่น้องเอ้ย ก็พอไปพอมา เลาะบ่อนเคยเลาะบ่อนเคยหานี่แหละ ตัวออกก่อนกระเถา ตัวออกน้ำลังกะฮักกะพ้น มีทุกแบบเลยละวะ เขามาหอดเกาะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พ้อหน่อไม้ เอาหักหน่อไม้มาแกงก่อน เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นี่แหละ เอาหน่อไม้สักก่อน หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย ถ่ายก็ยากๆ พี่น้องเอ้ย ปิดกันสั่น เห็ดปวก แกงใส่หน่อไม้ ท้องก็ฮ้องจอกจอก เอาหน่อไม้อีกก่อน พอดีแกงเลย หน่อไม้ไร่ มาแกงบาดคักๆ โลดพี่น้องเอ้ย ช่างหมดคันพี่น้องเอ้ย คันว่าหน่อไม้ไร่นะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายอันเห็ดนี่นะมันออกตามป่ากระสะ ป่ากระสะกับป่าหน่อไม้ไร่อยู่บ่อนเดียวกันนี่แหละ ฝนก็สิตกละ ตึงฮือตึงฮืออยู่ สิมาห้ำเห็ดปวกบ่บุ ค่อยเลาะไปพี่น้องเอ้ย ค่อยแนม พอเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเลย ป้า ดอกตะปิตะปี้อะดีนะ ถ้ามีจะข่อยว่าบ่เอาแดะ ข่อยสิปาเอาผู้อื่นพี่น้องเอ้ย นะนี่ ดอกน้อยๆ นึงนะนี่ ปกไว้ก่อน มันน้อยกะลากกะโล ปกไว้พี่น้อง ปะ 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 เห็ดนี่กะจักแนวใดพี่น้องเอ้ย บางหมู่กะหากะออกคือหมู่นี่นะ เห็นสามสี่ดอก แต่ว่าเอาดอกเดียว ที่เหลือปะ มื้ออื่นเนี่ยจั่งค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะ แต่ว่าบางหมู่เอามื้อนั้นน่ะ เฒ่าเน่า กะคือเว้าแหละ ตัวใดออกก่อนกะเน่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกแล้วมันแดดนี่นะ เอามื้อนี้กะเอาเห็ดปวกนี่แหละ เดี๋ยวปะไว้ มื้ออื่นเดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งเอาอีกเนาะ ปะ เราออกมาปู ปาที่โทพี่น้องเอ้ย เช็ด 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 ฮือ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 มาแล้ว โอ้ โตห้ำเห็ดปวก โตมันน้อยบ่จักได้เนาะ ปาโต ไป ไป เลาะไปทางพี่ ตกห้ำเห็ดปวกข่อยได้แล้ว ตกห้ำ ตกห้ำ ไป เลาะออกพี่ โอเคปะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเลาะออกเมือก่อน เพราะว่าน้องกิ๊บกับคำไพคำพองอยู่เฮือนน่ะนะ แต่น้องกิ๊บให้อีกอย่างกับฝนสิมาแล้วพุ้น โอ้ย ตกห้ำเห็ดปวกที่ข่อยเห็นแล้วเนาะ กำลังออกซ้ำ ไปบัดไหนก็หาปบหาแล่นพี่น้องเอ้ย คันไปซ้ำใจข่อย เออ คือสิคักสนุก ก็ย่า นี่ก็พอแกงนี่แหละ หน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้ไร่กับอัน หน่อไม้บงสองยอด แล้วก็เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเมือก่อน มาพ้อกันอยู่เฮือนแหละ ไปขุดจิรอใส่คันมาฝนบ่ตก ปาด มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้วพุ้น ตาย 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 ตอนนี้กะมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเบิดเด้ เท่าเล็กน้อย พากันเล่นอยู่ในพุ้น อัน สบายดี สบายดี พากันเล่นอยู่ใน อะไรอ้ายมาดินนำ พากันเฮ็ดหยังล่ะ เบิ่งหนังบ่ เดี๋ยวหาเห็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ เพิ่นกระดอกกระเดี่ยเถอะ ผู้ กำขี้ดี อย่าพาเอาขี้เครือกายมานะ เอาไม่ได้กะ เหลือแกงเท่านี้กะพี่น้อง คันบ่ได้ไปหากะพอได้อยู่แนวกินแนวอยากกะล่ะ ฮะ เห็ดปวกอะ ได้บักหลายมา มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งไปเบิ่งอีก ไปจอบเอาพี่น้องเอ้ย 2-3 มื้อได้กินแต่เห็ดนี่กะอย่ามัน ใส่แกงหน่อไม้แซ่บเลยนี่ แต่ว่าเอาไว้ก่อน ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปอกแล้วก็ต้ม แล้วจั่งค่อยมาตัดตีนเห็ด หน่อไม้ได้ทั้งเบิด หามาใหม่ๆ หาสดๆ แกงสดๆ พี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊บกินหน่อไม้จน FC จำได้ <laughs> อีหลีได๋ มามื้อหนึ่งมื้อสองก็อยากโลด เว้าพื้นหน่อไม้นี่นะ มื้ออื่นสิไปนำแต่เช้าพี่น้องเอ้ย อันโตเห็นบางสิมานี่นะ แน่ ลงหน้าลงหลังนะ ไปนำแต่เช้า มื้ออื่นคือสิสอด มื้ออื่น เพราะว่าเห็ดนี่มันออกบ่ทันกัน ออกบ่ทันกันแหละ ตัวหนึ่งเน่า ตัวหนึ่งบาน ตัวหนึ่งกระจูม ตัวหนึ่งหากะพ้น พอดีทับ หายานางให้น้าสาวนะคำไพ ยานางนำเดิ่นนี่ นำเดิ่นกลางเฮือนนี่ก็บ่อึดดอกยานาง ผู้นั่นก็
ยานางไป ไป
ได้แต่ยอดมันตัวนี้ ฝนก็เริ่มยิบละ หากบ่ส่งตกหรอกวะ สุภาพตกเด้อ มื้ออื่นจั่งตก มันสิมาห้ำอันเห็ดปวกที่กำลังออกแหม
ได้สองเบอร์
หากได้สองเบอร์ อ๋อ บักใหญ่มัน ทันหาเฮ็ดถุงไว้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ปีนี้ หากหาเห็ดปีแล้วนี่กะบ่ค่อยได้กินดอก กินแต่หน่อไม้สดแล้วก็ได้เหี่ยว จนเอาไปถิ่มซะดีดอก หากเฮ็ดเผื่อไว้พี่น้องเอ้ย เผื่อแต่ยามมันบ่มีเด้ ต้องกะไว้เด้อเนาะ ปอกเรียบร้อย ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าสิแกงใส่เห็ด โอเค เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเอาไปผ่าก่อน ผ่าแล้วก็ต้ม ฝนก็ตกแล้วแน่ สิตกแฮงไหนมันสิห้ำเห็ด ผ่าเห็ดน้อยๆ น้อยๆ เอาคือมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย จังแซ่บ หายสีตาได้ บ่ให้ดื้อ บ่ให้ดื้อ เพิ่นว่า บ่ให้สีตาไปดิ้นเฮือนเม <laughs> ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว สิตกแฮงใด คันสิแฮงน่ะแฮงจนยามจิบไหลโลด เอาไปใช้ได้มันเขาบ่ หนึ่งบ่ ไม่ใช่หนึ่งหรอก โอ้ ฝนตกห้ำเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย หากกะแต่ว่าคันมันบ่ตกแฮงนะมันก็จะบ่ซอดบ่อนข้อยเห็นนะ เพราะว่าทางเทิงมันเป็นกกไม้ใหญ่เด้ มันเป็นกระทืม เป็นเครือ เป็นหนาม เป็นอันนั้นต้องลอดเข้าไป คันว่ามันบ่แฮงนะ คันส่ำนี้น่ะบ่ซอด ตกห้ำให้เห็ดปวกเน่าฮะ แกงหน่อไม้ เดี๋ยวอันผ่าแล้วเราจังค้างหม้อไว้แล้วจังไปตัดตีนเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดอีเกิ่งก่อน เห็ดอีเกิ่งก็แซ่บคือกันเลย ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเนาะ ตกก้อนเมฆดอก ทั้งพุ่นเพราะว่าแจ้ง เอาแต่คือสิว่าซั่นดอก จักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มให้มันจืดซะก่อนจังค่อยแกง อ่ะ โอเค เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไปตัดตีนอันนั้นเห็ดก่อน ขูดตีนเห็ดปวกก่อน ตัดตีนเห็ดก่อน ดอกใหญ่เลย ตาโปะได้ครึ่งเดียว
ไป ไป ลงก่อน ลงก่อน อย่าเดินเด้อ
คำไพกับคำพองก็ถาแม่เพิ่นมา มาแต่ไฮ่ ใส่แกงหน่อไม้ ว้าย แซ่บเด้อนี่ แต่ดอกงามๆ มื้ออื่นไปจอบมาอีกพี่น้องเอ้ย มันส่วนหลายมันออกบ่ทันกัน มันอัน ถูดทุยกันกับหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มันได้เป็นแนวนี้ ที่จริงน่ะต้นใดนะงามๆ ได้ กำลังกระจุมอยู่ อื่นเป็นน้ำมาอีก ล้มได้ลูก ล้มได้ จูมงามอะดี ล้มได้ลูก ล้มได้ ปากผักลาบน้ำลูก งามอะดีพี่น้องเอ้ย
จะเอาใหม่เด้อเจ้าเด้อ เอาใหม่เด้อเจ้า เจ้าเอาใหม่เด้อกิ๊บ กิ๊บกระโดด เอาใหม่ เอาผีก็ได้ เออ เอาจนเจ้าแห้งๆ เด้อ เดี๋ยวคุณเองก็ได้เด้อ เอาเลยเด้อ
กำลังขึ้น ขุดออกเบิดขี้ดินนี่กะ เพื่อได้ขี้ดินออกเบิดนี่เกือบเบิดเป็นดอกพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เห็ดอันนี้นะ รุ่นนี้นะออกหลาย ถ้าเบิดรุ่นนี้ก็แม่นเห็ดตาบจิกแล้ว บัดนี้เห็ดปวกจิกเดือน 11 ตัดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เมกะมาแต่นา มาแวะ เดี๋ยวแบ่งให้เมเมืออันแกงก่อน ชนะกระเทินเพิ่นได้แวะ เมเอาอันนี้ เอาอันนี้บ่
เห็ด
เห็ดตาบปู เอาตัวนี้ซะ
น้อยนะ
เดี๋ยวแบ่งให้เมเมือแกงก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เด็กน้อยนี่ก็ได้เนาะ
เอากำนี้ให้
เดี๋ยวแบ่งให้เมเมือแกง พอกินบ่
โอ้
นี่ดิ ได้เติบได้ แบ่งกันเนาะ ใส่หน่อไม้ บ่ใส่หลายปานใดก็ได้ดอก โอเค อันนี้ใส่แกงหน่อไม้ อันนั้นแบ่งให้เม แบ่งกัน
นี่ก็พูดเชื่อทกเว้น
เมจะเอามาแกง เรามาแต่นา ป้าตุ้ยจ้างคนเสียหญ้าพอบ่เม
แล้ว
ใส่ พอได้เมือแกง อันตัวหนึ่งแล้วนะบ่ นี่เมือแกง
อันแต้มเอาทางก้อนนี่นั่นอยู่
ไว้หั่นแหละ ยามเฮาบ่มีจะแกงอีก เดี๋ยวไปล้างไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดที่โต น้ำสิบกปลาเบิดอะ เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บกะสิตำข้าวเบือกับหมากพริกก่อน เห็ดกะแบ่งกันกับอีแม่นะ แม่นะ ตำหมากพริกก่อน ใส่หมากพริกสุกพี่น้องเอ้ย พริกดิบเบิด โทรหาไผอีกเด้เนาะ เล่นโทรศัพท์ละ เล่นโทรศัพท์ ตำม่นๆ โอเค มันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปรุงก่อน แล้วกันเล่นโทรศัพท์
ต้องหาบ่ได้แล้ว แม่ตีนเนาะ ตีนเนาะ มาหาไปเด้ หาทางเป็น
ปลาแดก ปลาแดกเกลือพี่น้องเอ้ย ตึงฮือ ตึงฮืออีกละ เดี๋ยวเอาเห็ดมาใส่ก่อน ผ่าก่อน ตัวใดดอกใหญ่ก็ได้ ดอกใหญ่ผ่าเอา
อะไร อะไร อะไร
หวานได้แบบนี้นะ นี่ โอเค ไปใส่แกงก่อน นี่น้ำออกก่อน เบิ่งแน่ น้ำมันจนเหลืองพี่น้อง โอเค พอดีอัวตัว เห็ด ว้าว โอเค เดี๋ยวมันฟดเดี๋ยวจั่งค่อยเอาผักสะแงะมาใส่พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก เสิร์ฟข้าวก่อน เสิร์ฟข้าวแล้วก็สิได้อัน แกงเห็ดหน่อไม้สุกแล้วก็จั่งสิได้นึ่งข้าวอีกพี่น้องเอ้ย โอเค ถ้าแกงเห็ดสุกจั่งค้าง ปาโธ่ ฟดถล่มทลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาผักสะแงะใส่ก่อน หาไว้แต่หึง โอเค เดี๋ยวจั่งซีม มันอันจั่งซีม สิค่ำแล้วได้นี่ก็ได้ ฟดทะลุจอพี่น้องเอ้ย ซีมก่อนเด้อ อนุญาตใส่จองไง โอเค แซ่บ ปรุงแล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวสุกแล้วจะกินข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าหัวหน้ามา หรือว่าสิพาหลานกินก่อน เดี๋ยวตักแกงก่อนจ้ะ พาหลานกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยแม่เพิ่นมาฮับ เวลาเราไปไฮ่แล้วก็สิให้ข่อยฮับขึ้นมาเลยนะหลานกะ บัดเอามาแต่ไฮ่แล้วก็เอามาฮับเอาอยู่เฮือนข่อย หาข้าวหาน้ำสู่หลานกินก่อน โอเค ที่เหลือกะปะไว้หัวหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ มาพี่น้องมา ข้าวแลงแล้วมื้อนี้ได้ด้วยแสงเทียนใหญ่ บ่มีดอกตะเว็น เออ นั่งนั่ง นี่ มาพี่น้องมา กินข้าวกับหลานอีกแล้ว รอบแลง เออ ป้าลุงกินข้าวนำลูก ให้พ่อตู้แม่ตู้กินข้าวกับไผ ข้าวนำบ่าวกับไผ เขากิบได้ลูก เอิ้นป้าลุงกินข้าวเด้อ อีหล่าเด้อฉันลูก อีหล่าเอิ้นป้าลุงกินข้าวเด้อเร็ว
กินข้าวเด้อ
กินข้าวกับหยังหั่นน่ะ
กินข้าวกับเห็ด
กินข้าวกับเห็ด พาหลานกินข้าวก่อน กินกับข้าวเย็น ข้าวฮ้อนยังนึ่งอยู่ แบ่งไว้หัวหน้า หา กินลูกกิน แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย ชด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  เฮ็ดก็จะไปใช้หรอก อยู่น้ำมันนี่ล่ะ คือลูกปืน อื้อหือ
แซ่บแม่เอ้ย
หืม
แซ่บ
แซ่บก็กิน
มันจะจำกือดิ
โอ้ยสิจำเกลือให้ยังน้อยเป็นอันลูกไตหั่น
จำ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 กินกิน
เฮ็ดอ่ะ อ่ะเอาเอา
โอ้ยกินกิน ตัวเดียวอยากของ
น้องบ้างนะเอิ้น
ลงอีก ก็ซื้อห้องกิ๊บ มานี่ก็ซื้อกิ๊บดำ
กิ๊บดำมาลูก กิ๊บซื่อๆแล้ว
กิ๊บตับ
กิ๊บซื่อๆพอในปื้มจะมันกว่าอีหลาก็ซื้อกิ๊บ กิ๊บดิ้งค่ะ
เออ
อืม
เอากิ๊บดิงข้าแล้ว
ดิ้งค่ะลูก
เอาอีเฮ็ดนะ
เอา อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวเลี้ยงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแต่เว้นได้มื้อนี้ได้เพราะว่าบ่ได้ไปไส แบบลงไปส่งน้องกิ๊บ เฝ้าน้องกิ๊บสินาก็เลยว่าบ่ได้ไป ก็หัวหน้าไปแซมเอาไปซ้อมเอายางก็ได้ ร้านก็ยังพากันกินอยู่เนาะก็โอเคคลิปนี้เอาช่วงนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ่อเป็นคลิปใหม่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ่อเป็นคลิปใหม่ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์เป็นคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่สนอกพี่น้อง